นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับตลาด นัดโคกระบือแนวไทยพื้นเมืองทุกท่าน ท่านใดที่ชอบแบบ ตลาดวัวเมืองเหนือบ้านๆนะครับแต่ตลาดนี้เป็นตลาดขนาดเล็กนะครับ เป็นที่ นายฮ้อยรายใหญ่จากตลาดใหญ่อย่างตลาดหนองเต่าเขามาเก็บวัวเพื่อที่จะนำไปขายนำไปส่งต่อที่ตลาดใหญ่ต่อไปนะครับก็ไม่มีพ่อค้าต่างจังหวัดมา วัวควายก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ดีครับ มันมันเป็นตลาดแนวชุมชนก็ ชาวบ้านเข้าถึงง่ายครับแบบนี้นะครับท่านใดชอบแบบนี้ก็เชิญชวนเปิดทุกวันศุกร์เลยจากตัวเมืองน่านขึ้นมาทางเหนืออีกประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับตลาดนี้เนี่ยฮะพ่อค้าก็แบบนี้ มาเป็นรายย่อยนะมาคนละตัวสองตัวนะครับอ่าสถานการณ์ก็ดูทรงๆนะครับตอนนี้นะ พ่อค้าหลายคนก็ระมัดระวังเพราะว่า ดูเหมือนทางต่างจังหวัดก็ซื้อซื้อน้อยลงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก ผู้รวบรวมวัวรายใหญ่ๆก็ ก็ต้องติดตามดูว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวนี้การค้ามันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับมัน มันจะไม่มีขึ้นแบบขึ้นยาวๆไปอย่างนี้ไม่มีแล้วครับขึ้นปั๊บลงปั๊บขึ้นปั๊บลงปั๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้ไป ลองลองติดตามดูเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ ทางเวียดนามจะเข้ามามันก็เกี่ยวกับค่าเงินด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินเพราะกลายเป็นระบบเศรษฐกิจระดับโลกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามอ่ะทุกท่าน ตามพี่ต้อมคนนี้น่านไปดูตลาดบ้านห้วยท่างวันนี้กันครับ เท่าไหร่ลูกพี่ เอาวันนี้พี่ต้อมคนเดียวนั่นจะเริ่มรายการด้วย วัวคู่นี้ฮะคู่แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่เป็นไทยลูกเป็นลูกผสมเนี่ยฮะคู่นี้ พี่สมบัติบอกราคาพวกเราเมื่อกี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคานี้เป็นราคาเปิดให้ต่อนะครับ แล้วพี่สมบัตินี่ก็ต่อได้เยอะลูกตัวตัวเมียสวยนะสวยกว่าแม่สีชัดสีเด่นกว่า นี่แม่เขา ประมาณเมตรยี่สิบแม่เขานะ ให้ผมกะผมเดาว่าน่าจะสักลูกที่สอง อ่าลูกที่สองหรือลูกที่สามประมาณนี้ คู่แม่ลูก เอาละทุกท่าน ลูกตัวเมียครับผม กี่เดือนลูกเขาแบบนี้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนแล้วนะ อ่ะหรือมากกว่านั้นวัวไทย วันนี้พี่ต้อมคนน่านเปิดรายการด้วยวัวของทางน้องอึ่งพี่สมบัติบ้านซอยพาวอำเภอเชียงคานครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทคู่แม่ลูกลูกตัวเมียครับ นี่พี่ห้อยตู่นะครับพี่ห้อยตู่ซีเจเอาเก้าอี้มานั่งด้วยนะ <laughs> มานั่งขายวัว แล้ววัวทั้งหมดนี้ก็เป็นวัวพี่เขา นะครับเนี่ย วันนี้พี่เขามาห้าคู่แม่ลูกพระเจ้าช่วยนะ ราคาวัวแบบพระเจ้าช่วยเลยคู่แม่ลูกดูฮะทุกท่านจะได้เปรียบเทียบราคานี่ราคาประกาศขายนะครับ คู่แม่ลูกคู่แรกเนี่ยเจ็ดพันห้าร้อยบาทโอ้โห คู่แม่ลูกนะครับ เนี่ย ทุกท่านลองดูสิ คู่แม่ คู่แม่ลูกคู่ละเจ็ดพันห้าราคาเปิดอยู่นะครับเนี่ยลูกตัวเมียเนี่ยลูกลูกน้อยเนี่ยแม่เขาประมาณสักแม่ผอมอยู่มากสูงประมาณสัก เมตรสิบห้าถึงเมตรยี่สิบนะนี่นะคู่แรกนะเจ็ดพันห้า คู่ที่สองเนี่ยเก้าพันห้าอันนี้แม่ แม่ทรงดีครับ เป็นงัวไทยพื้นทรงดีลูกเอ่อ ลูกตัวผู้ทุกท่าน เก้าพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ตัวนี้ก็มีลูกน้อยเหมือนกันนะครับแต่ลูกน้อยเขาวิ่งเล่นอยู่นะครับ เก้าพันห้าร้อย เหมือนกันทุกท่านเนี่ย มีคู่ เก้าพันห้าร้อย อยู่สี่คู่มีคู่ เจ็ดพันห้าร้อย คือคู่นี้คู่เดียว นะครับอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย เก้าพันห้าร้อย โอ้โหราคาวัวไทยพื้นเมืองดูเหมือนอ่อนนะ อืมอืม เนี่ยพี่ตู่บอกว่าตอนนี้ราคามันมันไม่อ่อนหรอกแต่ตอนนั้นคือมันลงมาถึงพื้นแล้วมันต้องขายประมาณนี้เนี่ยดูคู่แม่ลูก เก้าพันห้าร้อย อย่างพวกแม่สาวนี่ก็ตัว เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยพวกเนี้ย เขาจะขายเป็นคู่คือตัวนี้กับตัวขาวนั่นนะครับคู่ หมื่นห้าพัน คู่นี้ก็เหมือนกันนะทุกท่าน เก้าพันห้าร้อย นี่กินนมกันลูกเขาซ่อนอยู่ข้างในเนี่ย เก้าพันห้าร้อย บาท นี่แบบนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ราคาวัว วัวหนุ่มวัวแม่โคงใหญ่ๆที่ลงภาคกลางได้ดูเหมือนราคาจะขยับแต่วัวไทยพื้นเมืองแนวภาคเหนือเนี่ย ราคา น่าเป็นห่วงครับนี่ตัว เจ็ดพันห้าร้อย คู่แม่ลูก เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย ราคาให้ต่ออีก โอ้ต่อได้นะพี่นะ มีมีอ๋อราคาขายเลย มีรถไปส่งไหม ถ้าใกล้ๆก็ช่วยค่าน้ำมันกันไปเนาะเอาพี่ตู่มีรถส่งด้วยนะครับเนี่ยคู่ เก้าพันห้าร้อย ต่างจังหวัดก็ส่งได้ครับต่างจังหวัดให้พี่เขาช่วยเดินเรื่องก็ได้ครับเนี่ยแม่คู่นี้ เจ็ดพันห้าร้อย พระเจ้าช่วยเอา ยาวๆนิดหนึ่งครับวัวมันเยอะฮะเซตนี้พี่ตู่ซีเจบ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานบัวนะครับ ราคาวัวนี่แบบตอนนี้แบบโอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงอะทุกท่าน หลายท่านบอกว่าราคาจะขยับขึ้นแต่ราคาวัวสายเลี้ยงนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วนะมีมีขยับลงอีกต่างหาก มันแปลกๆมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว คู่นี้เป็นวัวลูกผสมแม่สาวบามั่นสองตัวเนี่ยนะครับสูงประมาณ สูงประมาณ เมตรยี่สิบห้าเลยนะครับตัวใหญ่ตัวหลังอาจจะหย่อนหน่อยนะ คู่ละหมื่นสามพันบาทดูสิ คู่ละหมื่นสามอ่ะแม่สาวสองแม่เลือดดีๆผู้หนุ่มเนี่ยคู่ละหมื่นห้านี่เจ้าของ น้องต่อบ้านปางปุกป๋อมีอีกไหมที่บ้าน ที่บ้านมีอีกนะ น้องต่อนี่ท่านทำงานประจำนะครับทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสองแควแล้วก็ ซื้อขายวัวในพื้นที่นะครับเนี่ยคู่คู่ผู้หนุ่มแบบเนี้ย คู่ผู้หนุ่มแบบเนี้ยหมื่นห้า โอ้โหหนุ่มไทยสองตัวสูงเมตรยี่สิบคู่แม่สาวนี่น่าสนใจมากหมื่นสาม อ่ะ เอาทุกท่าน วัวอีกเจ้าหนึ่งหลุดมา ลองโทรหาน้องต่อดูนะครับนี่น้องชายท่านนี้ครับ พี่บอลบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาเอางัว เนี่ยจะถามกันทุกท่านว่าท่านจะเปิดเท่าไหร่แบบนี้ อ่า ถ้าวัวสไตล์ไทยบ้านนี่ต้องพี่บอลท่านนี้แหละ ท่านก็จะหาวัวตามบ้านมาขายที่ตลาดตามชาวบ้านชาวบ้านไม่ไม่ไปต่างจังหวัดพี่บอลเนี่ยไม่ไปซื้อวัวต่างจังหวัด พี่บอลแบบนี้เท่าไหร่นะพี่ ที่พี่ที่ผู้พี่ผูกอยู่เนี่ย เก้าพันห้าร้อยบาทราคาเปิดให้ต่อนะครับ ราคาเปิดให้ต่อ พี่ไอ้พวกไอ้ อ่ะ ตัวละสามพัน ตัวละสามพันห้าร้อยบาทอ่ะราคาให้ต่ออยู่ ตัวละสามพันห้าร้อยบาทแบบนี้นะมีสองตัว อ่ะ <laughs> ตัวสามพันห้าส่วนแม่นู้น แม่นู้นได้นะครับเมตรยี่ห้าขึ้นนะครับเก้าพันห้าร้อยบาทโทรหาพี่บอลดูครับผม ว้าวว้าว ว้าวเล่แม่นี้เอามาทุกท่าน สวยขนาดนี้เขาจะเปิดเท่าไหร่เนาะ โอ้โหแม่นี้ นี่นาผู้ช่วยหมากบ้านวังบ้าอำเภอท่างผา ไม่รู้แล้วครับโอ้โหให้เดากันเนาะทุกท่านเนาะเลขเกรดนี้ เอ่อแบบนี้มันต้องเลือดเกิน แปดกว่าเนาะแปดสิบเจ็ดน้ำหนัก เอฟ สี่ เท่าไหร่แบบนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อยทุกท่านสวยมาก สวยมากความสูงน่าจะ มันได้ยาวแต่ว่าผมว่าไม่ถึงเมตรสามเมตรสามหย่อนนะตัวนี้นะ หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ตัวนู้นเท่าไหร่ครับ หมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ตัวนี้ไม่ว่าถูกหรือแพงผมเชียร์เลยถ้าท่านใด เลี้ยงวัวพันธุ์นะกะเลี้ยงวัวสายเลือดนะเลือดระดับนี้ เลือดระดับนี้นะครับ โอ้โห หมื่นแปดพันห้าร้อย ไม่ว่าถูกหรือแพงผมเชียร์เลยเนาะงามแบบนี้ อ่ะ เอ่อเจ้าของงัวนะครับนาผู้ช่วยหมากบ้านวังว้าอำเภอท่างผาหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทแม่เล่เลือดสูงแล้วตัวที่ผมถามเมื่อกี้ว่าหมื่นพันคือตัวนี้ดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย อันนี้เป็นแม่ไทย แม่ไทยไม่มีอะไรมากสูงประมาณเมตรยี่ห้าตัวนี้นะโอ้อย่าไปใกล้ชาวบ้านเขาปลูกแบบนี้ <laughs> อ่ะขอดูตัวนี้อีกทีครับโอ้โห ไม่สวยตรงไหนอะ <laughs> หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ พี่งัดบ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผามาคือพี่งัดท่านเป็นนายฮ้อยซื้อมาขายไปก็มี หลากหลายทุกสัปดาห์แล้วครับนี่ถูกสุดของหน้าเอ่อพี่พี่งัดคือตัวนี้ สี่พันเจ็ดร้อย บาท สี่พันเจ็ดร้อย บาทถ้าผู้หนุ่มนะฮะราคา เงินพันก็มีตัว แปดพันห้าร้อย แต่ตัวนี้จะแพงหน่อยมันสวยนะครับสองตัวนั้นนะตัว แปดพันห้าร้อย คู่ หมื่นเจ็ดพัน ตัวนู้นขายแล้วนะตัวลายๆในสุดนะ ขายลงภาคกลางนะครับ ตัวนั้นหมื่นสอง อ่า โอ้ราคาวัวหนุ่มนี่ยัง ยังดันสูงได้อยู่นะออเดอร์ยังมีอยู่ เนี่ยสี่พันเจ็ดเดี๋ยวคันนี้พาดูคู่แม่ลูกพี่งัดมีคู่แม่ลูกอยู่สองคู่ คู่ดำเท่าไหร่นะพี่
คู่ดับหมื่นห้ากึ่งครับคู่หน้าหมื่นเอ็ดกึ่ง
คู่นั้น อ่ะหมื่นห้ากับหมื่นพันเอ็ดครึ่ง นี่นะหมื่นห้าคือหมื่นห้าพันครึ่งนะคือแม่นี้นะครับ แม่นี้ลูกเขาโตแล้ว ลูกเขาคือตัวนี้ โอ้แม่เขาเป็นวัวลูกผสมบามันสีดำลูกเป็นลูกออกทางเล่ตัวเมียหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท คู่นี้ อันนี้แม่มีอายุแม่มีอายุแต่จ่ายลูกอย่างแจ่มตัวเมีย โอ้โหพระเจ้าช่วยหมื่นพันห้าร้อยแม่นี้เมสาม อ๋อ <laughs> แต่แม่เขามีอายุ แต่ลูกก็ยังแจ่มนี่ลูกน้อยอย่างเงี้ย หมื่นพันห้าร้อย อุ้ยลูกมันเนาะ อายุขนาดนี้ยังจ่ายลูกยังเลี้ยงลูกได้แบบนี้ยังถือว่าโอเคแต่ลูกแม่มีอายุมากแล้วนะครับ คู่นี้ก็หมื่นพันห้าร้อยถ้าเดียวๆแบบนี้ก็ หมื่นห้าร้อยแบบนี้นะหมื่นห้าร้อยตัวนั้นสี่พันเจ็ดถ้าพวกเนี้ยแปดพันห้าตัวละนะครับผู้หนุ่มสูงประมาณเมตรสิบห้าเนี่ยตัวละแปดพันห้า ที่ขายลงภาคกลางแบบนี้ทุกท่านอันนี้ขายไปแล้วนะครับขายไปหมื่นสอง ตัวนี้มันสูงสูงเกินเมตรยี่สิบห้าเทียบกับรั้วดูแต่ว่ามันป้อมๆ ไม่ยาวอ่ะ <laughs> เอา เดี๋ยวให้ดูคู่ไฮไลท์อีกที หมื่นพันห้าร้อยเห็นไหม แม่มีอายุแต่เลี้ยงลูกได้สมบูรณ์ดีลองโทรหาพี่งัดนะครับอยู่ใกล้ๆรพสตบ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผาครับ พี่ห้อยเชียนบ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ แบบนี้ แปดพัน บาท เมตรยี่สิบ แปดพัน บาทแม่สาว ตัวที่สองก็เป็นแม่ แม่สาวมีโอกาสจะมีใน เก้าพัน บาท มีไหม เก้าพัน บาทงัวไทยพื้นเมือง แปดพัน เก้าพัน หมื่นสอง คือตัวนี้ ผู้หนุ่มเห็นไหมฮะราคาวัวหนุ่มนี่ ราคาวัวหนุ่มนี่ มาไกลนะครับเนี่ยสูงประมาณสัก ไม่ถึงเมตรยี่ห้านะครับหมื่นสองเก้าพันแปดพัน ห้อยเชียนเจ้าของวัวนี่มีมีวัว มีวัวเนี่ยเลือด ลูกผสม นะครับ หกพันห้าเจ็ดพันห้านี่แบบนี้ ซ้ายมือเป็นกัด อ่าเลือดใช้ได้นะขวามือเป็นแม่สาวน้อยสูงสองตัวเนี้ยสูงประมาณเมตรหน่อยๆสูงประมาณเมตรหน่อยๆนะครับตัวละ ซ้ายมือเนี่ยเจ็ดพันห้าขวามือหกพันห้าอ่ากินกันอยู่พันหนึ่งเอาทุกท่าน ลองโทรหาพี่หอยเชียนดูนะครับท่านอยู่บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวครับ พ่อทวนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาท่านก็จะเอาวัวมาขายที่ตลาดนี้ทุกนัดแล้วก็ผูกอยู่ตรงนี้ประจำนะครับอ่ามุมเดิม มุมเดิมวัวก็ อุ้ยท่านเนี่ยท่านจะซื้อเฉพาะวัวสีนี้ด้วยนะชอบวัวสีนี้เป็นวัวผู้หนุ่มไซส์กลางน้ำไซส์ หมื่นบวกลบเนี่ยนะครับ เล่นเฉพาะสายนี้นะถนัดสายนี้อย่างเดียวนะครับ เริ่มด้วยคู่นี้นะครับคู่นี้เป็นวัวลูกผสมบามันสูงประมาณตัวละเมตรถึงเมตรสิบ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท สีนี้ยังแจ่มอะ สีนี้ยังแจ่มเลยนี่ดูหมื่นเก้า อืม คู่นี้ฟังได้เลยนะสายเลี้ยงมันเข้าคู่กันดี อ่าตัวแรกนี่หน้าไทยหน่อยคู่นี้สองหมื่นสี่ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง สองหมื่นสี่เป็นบัวลูกผสมเหมือนกันเข้าคู่กันดี คู่ต่อไปนี่สองหมื่นห้าแพงขึ้นมาอีกพันหนึ่ง ประมาณเมตรยี่สิบขึ้นแล้วสองตัวนี้อ่าหน้าออกไทยไง หน้าออกไทยทั้งคู่เลยสองหมื่นห้านะครับคู่นี้นะตัวสุดท้ายหมื่นห้า ตัวเดียวอุ้ย นี่ ตัวนี้หมื่นห้า วันนี้มากี่ตัวหนึ่งสองสามเจ็ดตัว เนี่ย ท่านใดชอบวัวสไตล์อุ้ยท้วนนี่คือสไตล์เดียวรูปลักษณ์เดียวเลย ผู้หนุ่มสายกลางน้ำเอาหมื่นห้า สองหมื่นห้า อันนี้สองหมื่นสี่คู่นี้นะ อุ้ยตัวนี้ยังแจ่มสองหมื่นสี่แล้วคู่สุดท้ายเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเอาละทุกท่านตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับ นี่ลุงจวน ลุงจวนจากบ้านดอนตันอำเภอท่างผาชี้ราคาบอกผมห้าตัวเหรอพ่อ ห้าตัวถ้า เอ่อเริ่มจากเลขก่อนเดี๋ยวผมลืมเท่าไหร่ครับพ่อแบบนี้ แปดพันห้าร้อยบาท เก้าพันห้าร้อยบาท สามตัวนี้ตัวละแปดพัน สามตัวนี้ตัวละแปดพัน ผู้หนุ่ม เอาเปิดราคาดีนะทุกท่านว่าไหม ตัวนี้อาจจะเล็กกว่าเพื่อนหน่อยเมตร หน้าออกจากไทยหน่อยตัวนี้นะครับประมาณเมตรเดียวแต่สองตัวเนี้ย เมตรสิบได้แล้ว อันนี้หน้างามดีเป็นบัวลูกผสมทั้งสามตัวนั่นแหละตัวละแปดพันนะครับ พ่อจวนเจ้าของวัวที่ชี้บอกราคาเราท่านอยู่บ้านดอนตันอำเภอท่างผา เนี่ยตัวแปดพันแปดพันแปดพัน เอ่อเก้าพันห้าก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ประมาณเมตรสิบห้าแล้วตัวนั้นก็แปดพันห้าใช่ไหมเออนั่นน่ะเล่ เล่เมือง เล่พื้น วัวไซส์นี้ยังไม่ไม่ออกต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดยังไม่เอานะครับก็จะต้องเป็นในพื้นที่ราคาวัวพวกนี้ไม่ขึ้น ที่จังหวัดน่านนะครับไม่ขึ้นเพราะว่า ต่างจังหวัดเขาไม่เอาออเดอร์ไซส์เล็กแบบนี้นะครับอ่าเอาทุกท่าน แปดพันห้าเก้าพันห้าแล้วก็สามตัวตัวละแปดพันพ่อจวนดอนตันทางผาครับ นี่ฮะราคาวัวไทยพื้นเมืองของแท้ลองดูเดี๋ยวจะถามพร้อมกันนะครับ น้องนับท่านไป import วัวเส้นนี้จากโน่นแล้วครับเชียงใหม่นะครับทุกสัปดาห์น้องนับอะนะฮะ นี่ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ งัวไทยพื้นภาคเหนือของแท้เลย แม่ประมาณเมตรสิบเซน อันนี้ต่ำหมื่นแน่นอนล่ะทุกท่านตอนนี้นะ น้องนับเท่าไหร่ราคา คู่ละเก้าพันบาทราคาเปิดอยู่นะครับระวังด้วยระวังด้วยคู่ละเก้าพันบาท เนี่ยแบบเนี้ย ราคาวัวไทยพื้นเมืองภาคเหนือราคาจะประมาณนี้แหละครับทุกท่านเนี่ยตั้งแต่เปิดแต่เช้ามาก็อยู่ประมาณนี้ถ้าแม่สมบูรณ์อ้วนๆแบบนี้นะเก้าพันบาท อืม นี่ น้องนับบ้านห้วยเดือเอามาอีกคู่แล้ว อุ้ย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  มาอีกคู่แล้วคู่นี้ก็ลูกตัวผู้เหมือนกันเดี๋ยวถามราคาพร้อมกันก็คงจะ พอๆกันราคาเนาะ เก้าพัน บาทน้องนับบอกแล้วเท่ากันเลย ราคาวัวคู่แม่ลูกไทยพื้นเมืองภาคเหนือจะอยู่ประมาณนี้นะทุกท่านนะแม่จะสูงประมาณเมตรเมตรสิบเมตรสิบห้านะครับ เก้าพัน ลูกตัวผู้ เก้าพัน ลูกตัวผู้น้องนับอยู่บ้านห้วยเดืออำเภอท่างผาครับ หอยปักบ้านบอล หอยปักบ้านบอลไม่แน่ใจเป็นคู่แม่ลูกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมาแม่เดียวฮะแม่ แม่มีอายุฮะแม่มีอายุ เดี๋ยวจะผูกตรงไหนฮะเอา วนมานิดหนึ่ง แบบนี้เขาจะเปิดสักเท่าไหร่ครับแบบนี้อุ้ยหน้างามนะแต่เขาผอมมากแล้วมีอายุแล้ว ปักแบบนี้เท่าไหร่น้อง หกพันห้าร้อย บาทโอ้โหเปิดราคาแบบกระชากใจมาก หกพันห้าร้อย บาทดูราคาวัวสิครับ อ่า <laughs> สุดยอดของสุดยอดราคาให้ต่อไหม ราคาต่อได้นะ อ่าทุกท่านน้องปักเอ่อเลี้ยงวัวอยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำปัว บ้านดอนสถานอำเภอปัวนะครับ เป็นไปได้ราคาวัว หกพันห้าร้อย บาทสูงถึงเมตรสามสิบ เมตรสามสิบห้าด้วยใหญ่ แต่ผอมนะมีอายุนะเอาละ หกพันห้าร้อย ทุกท่านน้องปักนะครับ อันนี้เหมือนเขาเอ่อประมูลวัวกัน อ่าชอบเนาะชอบบรรยากาศแบบนี้ฮะ <laughs> ตลาดเล็กๆเหมือน สไตล์ภาคเหนือ ตลาดภาคเหนือตอนบนที่ใหญ่ๆก็จะมีที่ลำปางอ่ะทุกท่านที่ลำปาง ที่อำเภอเกาะคาเนาะแล้วก็ ทุ่งฟ้าบดก็ถือว่า ไม่ได้ใหญ่ครับเดี๋ยวนี้นะไม่ได้ใหญ่ ภาคเหนือตอนบนตลาดใหญ่ๆไม่ค่อยมีเหมือนทางอีสานแล้ว อันนี้เขา เดี๋ยวนะ คือยังไงคนมามุงดู บอกราคายัง โอ้แต่เขามันชนะเลิศ พี่รวยเขาจะเอาเท่าไหร่อย่างนี้
พี่ยังไม่รู้เลย
อ๋อ พี่ท่านเขาเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ของป๋าเศษเปิดไว้เท่าไหร่สิบห้ามั้ง
หมื่นห้าโอ้โห เปิดหมื่นห้าจะถามไปถามเจ้าของวัวดีกว่าลุงเศรษฐ์อุ้ยใหญ่นะ ใหญ่นะใหญ่นะ <laughs> ลุงเศรษฐ์ เปิดเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ หมื่นเท่าไหร่ ราคา หมื่นสามห้าร้อยครับหมื่นสามห้าร้อยไม่ใช่หมื่นห้าแต่ใหญ่ไม่ใหญ่ครับเทียบกับรถฮะ เมตรสาม เมตรสามสิบห้าได้นะ อืมเอา หมื่นสามพันห้าร้อยบาทลุงเศรษฐ์มีวัวมาขายเยอะแยะนะครับวันนี้นะเดี๋ยวค่อยๆดูไปแต่ดูตัวนี้ก่อน หมื่น อยู่ที่บ้านท่านนะครับลุงเศรษฐ์อยู่บ้านห้วยลา ตำบลสถานอำเภอปัว มีอีกยี่สิบกว่าตัวที่บ้าน ลองโทรหาท่านนะครับท่านจะไปจับวัวบนเขามาขายในช่วงหน้าแล้งทุกปีลุงเศรษฐ์คนนี้นะ มีเครือข่ายทางอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่พ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาก็มาขายที่ตลาดนี้ทุกนัดแล้วครับวันนี้ก็มา ห้าหกตัวนะครับเดี๋ยวพ่อเขาเอาลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถามราคาอีกทีก็มีวัวลูกผสมหลายตัว มีงัวไทยเมืองอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มี เอ่อนั่นแหละฮะเดี๋ยวมาดูกันนี่ลูกผสมหนุ่มลูกผสมสาว วัวหนุ่มพวกนี้ราคาค่อนข้างจะ ตึงนะครับค่อนข้างตึง อ่านี่บรรยากาศในช่วง ก่อนแปดโมง ตลาดนี้มีแค่นี้แล้วฮะมองมุมนี้เห็นหมดเลย เนี่ยเห็นทั้งตลาดเลยนะมีประมาณนี้ทุกท่าน ก็ ตลาดเล็กมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ <laughs> มันก็ ยังไงอะ เราเดินดูวัวได้ทั่วแล้วก็เปรียบเทียบราคากันได้ง่ายเนาะ อ่า เปิดมาได้สักห้าหกปีแล้วครับตลาดนี้ก่อนโควิดประมาณสองปีนะนี่ประมาณนี้นะฮะแล้วทางโน้นก็ กองอำนวยการตลาดนะมี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาทำใบที่นี่ทุกสัปดาห์นะครับซื้อกันได้ขายกันออกก็ตัวสี่สิบบาทที่เนี่ย ตัวละสี่สิบบาทนะครับ ไม่เก็บค่าเข้าไม่เก็บค่าจอดรถไม่อะไรทั้งสิ้นนะซื้อกันได้ขายกันออกก็ผู้ผู้ขายเอาไปจ่ายค่าทำใบสี่สิบบาทตัวละ อ่ะเนี่ยทุกท่านเอาตามไปยาวๆนะครับวันนี้